สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mocha Channel กับไกด์ Ebel Phase 1นะครับ ในไกด์นี้นะผมก็จะสอนวิธีลงนะครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนน่ะก็โตพอที่จะไม่ต้องอธิบายทุกอย่างแล้ว ผมก็จะอธิบายแค่ที่สำคัญนะครับ เพื่อลดปริมาณสิ่งที่ต้องเรียนรู้นะฮะให้ไปได้เรียนรู้เองบ้างนะครับ เพราะว่าก็โตๆแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องสอนทุกอย่างหรอก Gate 1 2นะครับ1490นะ34 1,500 56 1,520นะครับบวกอาวุธเยอะๆ เตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ gem level 7 Engrave 5 แถวนะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ย ถ้าสำหรับคนธรรมดาเนี่ย ผมแนะนำให้ตีไปที่ 1495 นะ ถ้าใครจะรอนะครับ แล้วก็ไปลง 34 ภายในอาทิตย์แรกได้นะ ใครที่แบบต้องการผ่าน week แรกเนี่ย ก็ตีไว้ประมาณ 1,515 นะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าการตีเกียร์ 20 ขึ้นไปเนี่ย มันเสียเปอร์เซ็นต์เยอะ มันใช้ของเยอะนะ ถ้าแบบไม่ได้มีตังค์เหลือก็ตีไว้แค่ 1495 ก็พอนะครับ ของที่ drop นะครับ drop เนี่ย ตอนแรกมันจะให้มา 30 นะ ผ่านครั้งแรกเนี่ย เรากด C ม2ครั้งเนี่ย เราจะได้ของชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือ 14 1495 เนี่ย ได้ของชิ้นหนึ่งมาตีต่อให้มันเป็น 1,500 แล้วก็ไปลงต่อนะ อันนี้คือจากของ 20 เนี่ย ย้ายมาแล้วมันจะได้ 12 นะ คือเปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยมันเยอะนะ ดูดิ 10% 5% เนี่ย 5%แล้วก็ค่อยๆ ลดลงไปนะ คือ พอขึ้นของมาใหม่เนี่ยมันตีง่ายกว่า มันจะสบายกว่าในการดันเกียร์ขึ้นไปนะ นี่ก็สั้นๆสำหรับการเตรียมตัวสำหรับ mechanic นะ Timeline เนี่ยเป็นแบบนี้นะ คือสั้นมากเลย ตอนแรกเนี่ยมันจะแยกเป็น 4 ทีมก่อน คือเป็นคู่เป็นคู่นะ4 4คู่ แล้วก็เป็น 2 ตี แล้วก็ mechanic 2อัน Gate 1นี่แบบเรียนรู้อะไรมาน้อยมาก ผมก็จะพยายามผ่านให้มันเร็วนะ อันแรกนะ split 4นะครับปาร์ตี้1จะเป็น mechanic แบบหนึ่งปาร์ตี้2 mechanic แบบหนึ่งนะ ปาร์ตี้1เอาเป็น ทอร์นาโดกับ Destruction นะครับ ปาร์ตี้2เนี่ยเป็น Sleep หรือว่าเป็น Hard CC นะ Hard CC ก็พวก stun freeze อะไรพวกเนี้ยได้หมด ปาร์ตี้1นะ อันแรกเนี่ยเป็น Stagger คือเห็นรอ Stagger มันก็ Stagger แค่นั้นแหละ ส่วนอันที่ 1 ของปาร์ตี้2เนี่ยแค่รวมมอนมาตีด้วยกันก็มันก็ผ่านแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะ ผมจะเน้นที่อันที่2นะครับ ก็คืออันที่ 2 ของปาร์ตี้1เนี่ยบอลดำแล้วก็ weak point นะครับ แล้วก็ CC ของปาร์ตี้2นะครับ อันนี้ให้เห็นนะครับ มันแยกกัน4ที่เลยนะ เอา skill counter ไปด้วยนะ เพราะว่าอันนี้มีต้องเคาน์เตอร์นะ ปาร์ตี้1นะครับ เริ่มมาเนี่ย ลองใช้ skill ที่มี weak point ยัดเข้าไปดูนะ ถ้ามันขึ้นว่า weak point ก็นั่นแหละเป็นห้องบอลนะครับ มันจะมีบอลดำๆเนี่ยโผล่ออกมานะ มันจะวิ่งเข้าหาคนคนหนึ่งอ่ะที่อยู่ใกล้ๆนะครับ มันวิ่งตามใครนะคนนั้นก็ต้องวิ่งหนีบอลนะครับ อย่าให้โดนตัว ถ้าโดนตัวเนี่ยคือ damage ทั้ง map นะฮะ คนหนีก็หนีไปเรื่อยๆนะ คนตีก็ตีมอนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะให้พวกตัวตีไกลหรือว่า support เนี่ยคอยวิ่งบอลนะ เกราะที่ตัวนะครับใช้ระเบิด Destruction ปาใส่นะครับ พอเกราะแตกก็ทำ damage จนมันตายนะครับ สั้นๆแค่นั้นระวังอย่าให้บอลโดนตัว ถัดมาครับเป็นห้อง CC ของปาร์ตี้2นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องดูเสาตรงกลางนะ ถ้าเสาตรงกลางเนี่ยมีหมุนๆแล้วก็มีควันออกมานะครับ อันนี้ก็ให้เราปาระเบิดหรือว่า CC เสามันนะครับ เราก็ตีตัวลูกกระจอกไปเรื่อยๆนะถ้าเราไม่ได้ CC เนี่ยมันจะเป็นควันแล้วก็เป็นบังจอเรานะครับก็คือทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นลำบากหลักๆก็คือห้ามลืม CC แค่นั้นเองนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากแต่คนมักจะพลาดกันบ่อยเพราะว่าไม่ได้เอา skill มาหรืองกไม่อยากปาระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะพอจบช่วงแรกนะครับแยกเป็น2ฝั่งเนี่ยตรงเนี้ยซีเรียนมักจะมาพอดีนะครับคือตรงเนี้ยฟาดซีเรียนข้ามฝั่งได้นะครับให้เล็งดีๆซีเรียนมันจะเบรกเกาะให้นะเหมือนเกาะวัวถ้าไม่เบรกเราจะตีมันไม่ค่อยเข้านะครับไปนะครับ85หลอกนะครับเป็นกล่องที่เราต้องเข้าไปยืนนะครับทางซ้ายนะครับเป็นเวอร์ชันเกาหลีนะครับคือ1ยืนอย่างนี้นะ1ปาร์ตี้1ปาร์ตี้2นะครับส่วน NAU นี่น่าจะเป็นอย่างนี้ผมก็เดาว่าเป็นอย่างนี้นะผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะก็ให้ดูแบบนี้นะว่ามันยืนกันคู่ๆเป็นเลขเป็นเลขนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ fix ว่าเป็นตำแหน่งไหนแล้วก็ไม่ได้เป็นว่าใครก่อนใครหลังนะครับคือคนที่ถึงก่อนนะเข้าไปก่อนได้นะครับคนที่เลข1นะครับรับผิดชอบร่วมกันนะครับก็คือแบบด้านนี้นะ1 2 3 4 North East West อะไรก็ว่าไปนะครับ mechanic เนี่ยมันจะเกิดเป็นคู่ๆนะครับคู่ตรงข้ามกันเช่นว่า1 3นะครับพอ1 3เข้าไปแล้วมันก็จะเกิด2 4 2 4เข้าไปแล้วมันก็จะเกิด2 4อีกอันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า3 1อีกอันซึ่งแปลว่าถ้าชุดแรกเข้าช้าเนี่ยชุดที่4จะมีปัญหานะครับก็คือใครก็ได้รีบเข้าไปในกล่องอันที่1เกิดในนี้แล้วอันที่2มันก็จะเกิดอาจจะติดกันหรือเยื้องออกไปหน่อยนึงอันนี้ก็ดูเอาหน้างานนะมันไม่ได้เกิดแบบตรงเป๊ะแบบนี้ทุกครั้งนะครับอันนี้นะครับหน้างานนะก็พอบอสมันกระโดดลอยฟ้าขึ้นไปก็วิ่งไปประจำตำแหน่งนะเดี๋ยวกล่องมันก็เกิดมาให้เข้าเองแหละง่ายมากนะครับก็แค่เข้าไปยืนในกล่องแค่นั้นเอง จุดนี้ที่จะพลาดกันครับก็คือมีลืมว่าอยู่ตรงไหนนะครับกับเกี่ยงว่าใครต้องเข้าก่อนนะสองอย่าง ถัดไปนะครับเป็นเคาน์เตอร์6ทีนะครับบอสจะ warp เข้ากลางนะครับแล้วให้เราเนี่ยใช้เอสเตอร์อาเซนาอันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะว่าทำไมเขากันแต่ว่าทุกตี้เขาใช้อย่างนี้เราเขาใช้อย่างนี้มาตลอดนะครับผมก็เลยบอกให้ใช้อย่างนี้นะ6เคาน์เตอร์นะครับถ้าเคาน์เตอร์ไม่ได้เนี่ยโดน damage นะแต่อันสุดท้ายเนี่ยคือเบิ้มยกตี้นะครับบอสเนี่ยมันจะหันไปหันมานะครับเราก็แค่เคาน์เตอร์นะครับคนที่เคาน์เตอร์ได้เนี่ยมันจะมีไฟฟ้าผ่าลงหัวนะให้วิ่งออกไปนะแล้วก็ skill counter เนี่ยมันจะรี cooldown ให้นะครับก็ไม่ต้องห่วงว่า skill จะไม่มีอะไรอย่างนี้นะหน้างานจะเป็นอย่างนี้ครับพอบอสลอยขึ้นฟ้านะครับให้กดอาเซนานะครับแล้วเราก็รอเคาน์เตอร์นะครับยืนแบบกระจายกระจายกันรอบตัวมันนะครับถ้าใครเคาน์เตอร์ได้เนี่ยจะเห็นนะฟ้าผ่าลงหัวนะครับให้วิ่งออกไปนะปกติเนี่ยคือปาร์ตี้1อยู่ซ้ายปาร์ตี้2อยู่ขวาแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะครับหลักๆแล้วคือกระจายกระจายกันให้ทั่วนะครับถ้าเราเห็นเพื่อนวิ่งไปเยอะเนี่ยเราก็ไม่ต้องวิ่งนะมันอาจจะหันหยุดแล้วก็หันต่อก็ได้นะครับถ้ามันยกมือขึ้นเนี่ยแปลว่ามันเคาน์เตอร์นะครับถ้ามันยังไม่ยกมือเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะหันต่อ mechanic จบแล้วแล้วก็มาโซนอื่นนิดหน่อยนะอย่างแรกนะครับคือพื้นเนี่ย raid อื่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้นะแต่ raid อวชูนเนี่ยมักจะมีอะไรที่เกี่ยวกับพื้นนะต้องระวังพื้นเป็นอย่างมากตั้งแต่ gate 1ขึ้นไปจน gate สุดท้ายเลยนะฆ่ามาเยอะแล้วนะครับช่องฟ้าๆทางซ้ายเนี่ยนะครับมันจะเป็นก้อนพลังงานอะไรสักอย่างนะอันนี้จะต้องไปเคลียร์นะครับถ้ามันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเราแค่ไปยืนเฉยๆนะแล้วมันจะระเบิดออกด้านข้างนะครับแต่ถ้าช่องเนี่ยบอส skill โดนนะครับมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ระเบิดออกเป็นเฉียงนะครับเฉียงเนี่ยก็จะ damage เยอะหน่อยนะครับ ถ้าช่องพลังโดนทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงนะสีม่วงคือเหมือนเป็นบ่อพิษอะเข้าไปนี่คือแบบลดที่แบบ 30,000 50,000 เลยอะแบบเข้าไปนี่คือแทบตายเลยถ้ามีช่องมาเกิดใกล้ๆก็ต้องให้คนไปเคลียร์นะครับพวกตัวตีไกลพวก support เนี่ยต้องคอยไล่เคลียร์ให้เพื่อนสกิลที่ต้องระวังนะครับถ้ายิงพลังหมุนๆเนี่ยที่หมุนเป็นสองข้างเนี่ยนะครับมันจะปัดค้อนทางขวาเสมอนะครับก็อย่าไปยืนนะฮะ อีกท่าที่ต้องระวังนะครับคือตวัดแล้วงัดหน้าหลังนะฮะอันนี้แรงมากๆนะครับบางทีเนี่ยอาจจะโดน งัดไถลไปโดนอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ สำหรับไกด์ phase 1ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครดูแล้วไม่กดไลค์ให้ผมนะครับขอให้เน็ตหลุดก่อนจบดันนะครับใครชอบก็คอมเมนต์ให้ด้วยครับไว้ไปต่อกันที่เฟส2ครับสวัสดีครับ